ลูกศิษย์ปู่เห็นสิงโตที่ยืนสง่าไหม กว่าเขาจะมายืนจุดนี้ได้ เขาผ่านอะไรมา ดูสิ เขาดูสง่า เขาดูยิ่งใหญ่ไหม ลูกศิษย์ปู่ เอ็งอยากทำได้เหมือนเขา ต้องเริ่มต้นจากตัวพวกมึงเองนะ ลูกศิษย์ปู่ ปู่เอาภาพนี้มา สะท้อนให้พวกเองได้ดูว่าการที่พวกมึงจะไปสูงจะไปอยู่จุดนี้ได้ ต้องผ่านอะไรมามากต่อมาก จริงไหมล่ะ ตั้งแต่เด็กยันถึงขนาดนี้ เขายิ่งใหญ่ได้ เขาผ่านโลกมาเยอะ จริงไหมล่ะ ลูกศิษย์ปู่ เองอยากมีชื่อเสียงเหมือนสิงโต มึงก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไว้ อย่างยิ่งใหญ่เหมือนสิงโต ต้องมีคุณธรรมและจิตใจดี อย่างยิ่งใหญ่เหมือนสิงโต ก็ใช้บารมีตัวเองที่สะสมบุญกันมา สร้างตัวเองให้ยิ่งใหญ่ โดยที่ไม่ไปทำร้ายใครและไม่สร้างปัญหาให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ปู่เอามาเทียบให้พวกมึงดูกว่าจะถึงวันนี้ได้ต้องผ่านอะไรมามากต่อมาก ลูกศิษย์ปู่พยายามนะ ทำให้เหมือนสิงโตตัวนี้ให้ได้นะ